สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขเด่นล่างนะคะ สูตรสามตัว เป็นสูตรใหม่นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้หลักสิบ คูณสองนะคะ แล้วก็ หลักหน่วยคูณสอง หกคูณสองนะคะ ได้สิบสองใช้สองนะคะ สองคูณสาม ได้หกนะคะ บวกตามด้วยหนึ่งคงที่ สองบวกหกนะคะ แล้วก็บวกหนึ่งได้เก้า เก้านะคะ บวกสอง ได้สิบเอ็ด ใช้หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสอง ได้สาม เลขเด่นที่ได้นะคะ ก็คือเก้าหนึ่งสามนะคะ เลขที่ออกนะคะ สี่สาม หลักสิบนะคะ คูณสอง ได้สิบแปดใช้แปดนะคะ ห้าคูณสองได้สิบ ใช้ศูนย์นะคะ บวกตามด้วยหนึ่ง คงที่นะคะ แปดบวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้เก้า เก้าบวกสองนะคะ ได้สิบเอ็ด ใช้หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะ ได้สาม เลขที่ออกนะคะ เจ็ดเก้า เข้าที่เก้านะคะ หลักสิบนะคะ คูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ สามนะคะ คูณสองได้หก บวกตามด้วยหนึ่งนะคะ ศูนย์บวกหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะ ได้เก้า เก้าบวกสองนะคะ ได้สิบเอ็ด เลขที่ออกนะคะ เจ็ด แปด เลขเด่นที่เข้านะคะ เจ็ด งวดถัดมานะคะ สองคูณสองได้สี่ บวกหกคูณสองนะคะ ได้สิบสองนะคะ แล้วก็บวกตามด้วยหนึ่งคงที่ สี่นะคะ บวกสองบวกหนึ่งนะคะ ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะคะ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใช้หนึ่งนะคะ เลขที่ออก เก้าศูนย์ เลขเด่นที่เข้านะคะคือเก้า งวดต่อมาเลยนะคะ แปดคูณสองได้สิบหกใช้หกนะคะ หนึ่งคูณสองได้ สองนะคะ บวกตามด้วยหนึ่งคงที่ หกบวกสองบวกหนึ่งนะคะได้ เก้านะคะ เก้าบวก สองนะคะได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก สองนะคะได้สาม เลขที่ออกนะคะ เจ็ดเก้า เข้าที่เก้านะคะ งวดถัดมานะคะ เก้าคูณสองได้สิบแปด แปดคูณสองนะคะได้สิบหก บวกตามด้วยหนึ่งคงที่นะคะ แปดบวกหกบวกหนึ่งนะคะได้ สิบห้านะคะ เลขเด่นตัวแรกคือห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสองได้ เก้านะคะ เด่นห้า เจ็ด เก้านะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะก็คือห้า เจ็ด เก้านะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ สูตรนี้นะคะเดินตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกหกสามนะคะ แล้วก็มาหลุดตอนศูนย์เก้านะคะ ทั้งหมดสิบสองงวดนะคะ หลุดหนึ่งงวดนะคะ งวดนี้ก็ถ้าเดินต่อนะคะ ก็เป็นงวดที่สิบสาม คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ